เราเมาเดี๋ยวเป็นคนยังไงบ้าง
เฮ้ยเอ้ย
เป็นไง
เอาเรื่องผู้หญิงหรือเรื่องอะไรคะ
ที่รู้สึกว่าติดก็คือช่วงแสน sub แรกอันนั้นคือดีใจแบบคือแบบดีใจมากอ่ะดีใจจนไม่ต้องว้าวอ่ะ แต่ก่อน ไอ้เหี้ยจิ้งจกตายเลย
ไอ้สัตว์อะไรอ่ะ
ไม่มีใครเก็บแล้ว
หลับตาก่อน
อะไรน้ำมันรถเหรอพี่
หลับตาหลับตา
น้ำมันเบนซินเหรอ
คำเตือนรายการนี้อาจมีภาพมีเสียงมีกริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมผู้ปกครองควรชี้แนะด้วยนะจ๊ะ
Tack มาแล้วจ้า แท็ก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 มาแล้วจ้าแท็กแท็กแท็กแท็ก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 มาแล้วจ้า แท็กมาแล้วจ้า
โอ้พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โทษที ไอ้ยัง มันไม่ดู เริ่มถ่ายเลยพี่
ฮะ
เริ่มถ่ายเลยเหรอ
ถ่ายแล้ว
โอ้ยตายแล้วพี่รอยสักโคตรเท่ครับผม
เดี๋ยว
พี่สักไปถึงไหนอะ
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ช่วงล่าง
ใจเย็นค่อยๆพูดค่อยๆพูดเรานี่พลังเยอะจริงๆพักก่อนไหม จะคุยกันที่ไหนดีจะคุยกันตรงไหนดีเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องชายใจเย็นใจเย็นไปไหนมา
นานๆที่จะได้เจอคนหล่อๆครับ
โอ้ยอันนี้หล่อกว่าเราเยอะเออ
โอ้ยตาเขาสักโคตรเท่เลย
โอ้ใจเย็นใจเย็น
อันนี้คือสักจริงไหมเนี่ยพี่
โอ้ยเว้นช่องให้พี่พูดแป๊บนึง เข้าห้องเข้าออฟฟิศก่อนไหมอันนี้คือออฟฟิศเราใช่ไหม
อันนี้ไม่ชอบพี่ผมอัน
นี้คืออะไร
อันนี้บ้านแม่
อ๋ออันนี้แม่เหรอ
อันนี้เป็น ไม่ใช่แม่
อ๋อไม่ใช่แม่ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
เชิญได้เลยครับ
ขออนุญาตนะโอ้โหมานี่ไม่ให้กูพูดเลยสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วนี่คืออะไรโจรเหรอ
เพื่อนบ้านครับผม
เพื่อนบ้าน
สนิทกันใช่
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่าง
ประมาณนั้นครับผม
ครับผม
แทคมาแล้วจ่ะ
อ่ะเนี่ยพี่ขอเรียกว่าโอป้าแล้วกัน
ได้เลยพี่
เพราะว่าพี่เนี่ยดูคลิปเราครั้งแรกเมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วเว้ยไม่เป็นคลิปอะไรรู้ไหมเป็นคลิปที่มันเต้นสายย่อ
โอ้ย
จำได้ไหม
คลิปแรกเลยนะเนี่ย
นั่นเนี่ยพี่ติดตามมันแล้วพี่ก็ไอ้นี่มันเฟี้ยวดีแล้วก็คิดว่ามันเป็นคนมีเสน่ห์มันพูดไทยไม่ชัดแต่มันมีพลังพูดอยู่นั่นพูดไม่เว้นช่องว่างให้กูพูดเลยเมื่อกี้สุดยอดจริงๆไปเจอเรา3 คนที่ไหน
อันนี้เหรอก็อันนี้ก็เจอบนถนนคนนี้ก็เจอที่สระว่ายน้ำคนนี้ก็เจอที่โรงพยาบาลสัตว์เห็นแล้วแบบก็เชื่องก็เอามาหมดเลย
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่กัดผมสักตัวเลย
สุดยอดเลย
รอเลยนะรับสมัครทั่วไปรับสมัครทั่วไป
เราเมาเดี๋ยวเป็นคนยังไงบ้าง
เฮ้ยเอ้ย
เป็นไงไม่ได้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 เป็นคนยังไงบ้าง
เอาเรื่องผู้หญิงหรือเรื่องอะไรคะ
เอา ห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดพูดตบปากคนคนนี้เป็นคนยังไงบ้าง ถ้าเอาเรื่องการงานก่อนนะเรื่องการงานก่อน
เรื่องการงานจริงจังเต็มที่ค่ะ
เออ
เต็ม steam เต็ม steam
เต็ม steam
ค่ะ
ให้ใจเต็มร้อย
เกินร้อยให้งานเกินร้อย
เงินเดือน แล้วเงินเดือนล่ะ
เงินเดือนเนาะ
มีขึ้นทุกปีไหม
ได้แต่ความประพฤติ
เหรอ
ค่ะ
โอเคแล้วเรื่องผู้หญิงล่ะ
ไปจัดหนัก
จริงเหรอคืออยากได้อะไรซื้อให้หมดออฟฟิศเนี่ยเคยพามากี่คนแล้ว
ค่ะ มี
อุ้ย
เพิ่ม
ช่วยกันนับช่วยกันนับช่วยกันนับ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมีแต่แม่กูเนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่น ไม่
มีแต่แม่เนี่ย
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีมาค่ะใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีเป็นว่าเป็นคนน่ารัก
ใช่
ผู้หญิงผ่านไปแล้ว
เงินเดือนต้องเพิ่มแล้วแหละจังหวะนี้
คนนี้ดีกว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อโอ๊ตครับผม
โอ๊ตโอป้าเป็นคนไงบ้างลูก
เป็นคนถ้าเล่นก็เล่นจริงจังถึงโหมดจริงจังก็จริงจังครับ
โอ้ย
แล้วข้อดีของเขาเป็นไงบ้างข้อดี
ก็
นอกจากว่าตั้งใจทำงานแล้ว
นี่ไงครับ energy
energy เยอะ
ใช่
คือแบบมีพลังทุกวัน
ไม่ค่อยเห็นตอนเขาเหนื่อยเท่าไหร่เขาก็จะมี energy ตลอด
มานานหรือยังไอการที่เข้ามาอยู่ในกลุ่มโอป้า
ในเนี้ยได้สองได้เดือนเดือน2 เดือนนี่เลย
เป็นยังไงบ้าง
ดูบี้อยู่เลยลูกิ้งอยู่เลย
ใช่ รู้ ใช่ ถ้าสมมติอยู่ในหมวดทำงานเขาก็แบบเปื่อย
เราทำหน้าที่อะไรในการ
เป็นตัดต่อ
ตัดต่อแล้วเราล่ะ
ตากล้องครับ
ตากล้องแล้วเรา
เป็นผู้จัดการ
เป็นผู้จัดการก็คือมี3คนนี้อยู่ด้วย
แล้วก็มีทีมตัด
มีอีก
มี
มีเด็กฝึกงานอีกมี
ต่อ
เด็กฝึกงาน
เยอะเลย
ก็คืออยู่ข้างบนเลย
มี8 คน
มีแต่
โอ้โหสุด
แต่ส่วนใหญ่วันนี้จะเป็นฉีดยาไปว่าของ
ออกไปวัคซีนข้างบนมีอะไรบ้างข้างบน
ข้างบนพาไปดูไหมพี่
ขออนุญาตพาไปดูขออนุญาตไปดูหน่อยมา
ได้ ด้านบนจะมีทั้งหมด3ห้อง
มีห้อง
เฮ้ยจริงจังจริงบ้างไม่เคยมีใครรีวิวสตูผมเลยจริงจังไม่มีอันนี้ช่องแรก
จริงเหรอ อุ้ย ขอบคุณมากป้าขอบคุณมาก
โอ้ยพี่ยาพวกเก่า
ขอบคุณมาก
ยาพวกเก่าพี่
อายาเซโย
ไอ้เจ้า
อายา อายาพระเจ้าเจ้าไอ้อย่าให้อยู่ด้วยกันนะอย่า อยู่ด้วยกัน
โอ้ยพี่นี่บ้าใช้ได้เลยเนี่ยตายแล้ว
มา อะไรโอ้นี่โอ้ตัวใหญ่มาก
อันนี้ก็ แอบดูสาวๆแบบว่าถ้าแขกรับเชิญสาวๆมาผมก็นั่งแอบดูตรงนี้สุขุมหน่อยผมก็
อันนี้คือโต๊ะผู้จัดการอันเนี้ย
ใช่ครับโต๊ะแบบโต๊ะเจ้าของช่องเลยครับแต่ว่าผมจะนั่งอาทิตย์ละครั้งปกติผมก็เป็นคนถ่ายอยู่แล้ว
ครับผม ช่วงนี้บ้ารถไง
ใช่บ้ารถ
ช่วงนี้บ้ารถนะมีซูปงซูป้าไง
ชอบรถไหมชอบเล่นรถไหมพี่โอ้ชอบมากเลยซูเปอร์เนี่ย
ชอบ เดี๋ยวแล้วนี่ห้องใคร
อันนี้ห้องนอนทีมงานอันนี้แบบว่าบางครั้งแบบถ้ามันล็อกดาวน์อย่างเนี้ยนอนดึกให้ทีมนอนที่นี่ใช่ครับ
โอ้ยดี
ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่มีแค่เตียงใช่ครับผมห้องทำงานของทีมตัดกับเลขา
อ่าฮะ เก็บกวาดบ้างนะป้านะ
ใช่เก็บกวาดบ้างนะเก็บกวาดบ้างนะ
อันนี้พูดตรงไม่มีใครเคยขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอ
ไม่มีใครถ่ายแบบทุกห้องอย่างนี้เลยอ่ะห้องสุดท้าย
ห้องสุดท้ายนี่คือ
อันนี้เป็นห้องถ่ายทำอันนี้ก็จะมืดๆหน่อยไม่ค่อยมีแสงแต่ก็
โอ้โห
จะจัดไฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบนั่งถ่ายตรงนี้กันใช่
ครับ อันนี้คืออุปกรณ์การกงการแกล้งกัน
ใช่ครับอันนี้ก็เป็น prop
เราเคยนอนห้องนี้ไหม
เคยผมบางครั้งผมก็นอนห้องโน้นก็แบบถ้ามันดึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันล็อกดาวน์3
ครับ
ทุ่มเนาะก็ไม่ทันก็นอนที่นี่ครับผม
Tack มาแล้วจ้า
อยู่ดีก็ให้กูนวดแล้ว อุ้ยอันนี้ของลูกค้าหรือซื้อมาเอง
อันนี้ก็ของลูกค้า
ลูกค้า
<laughs> ขอสปอนมาใช่ใช่
ไม่ให้รีวิว ไหนๆเราก็ดูเสร็จแล้วถามนู่นเถอะพี่ขอถามเราหน่อย
ครับผม
เราเป็นคนเกาหลี
เกาหลีแท้ใช่ครับผม
จริงๆ จำได้ไหมว่ามาเมืองไทยกรุงเทพเนี่ยครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
เกิดที่นี่เลย
เกิดที่นี่เลย
ใช่เกิดกรุงเทพเนี่ยแหละก็เกิดแล้วก็อยู่ไทยทั้งชีวิตเลยนะใช่ไม่ค่อยได้ไปต่างประเทศเท่าไหร่ไปเกาหลีก็นานสุดก็แค่3
ครับ
เดือน
แต่ทำไมเราสำเนียงเราทำไมพูดไทยเหมือนยังไม่ค่อยชัดเพราะว่า
เพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเรียน3ภาษาพร้อมกัน
ภาษาอะไรบ้าง
อังก ฤษเกาหลีไทย
เออ
สามอันพร้อมกันก็เลยทุกภาษาที่ผมเรียนมาเนี่ยจะไม่ค่อยชัด
เออ
อังกฤษผมก็จะประมาณนี้เกาหลีก็จะประมาณนี้
ประมาณไทยก็ประมาณนี้
ใช่ไทยก็ประมาณนี้
เป็นเหมือนเอกลักษณ์แล้วคิดยังไงถึงทำ
อ่ะ
YouTube
พูดตรงๆนะอยากดังเหมือนชาวบ้าน
อืม อืม
<laughs> ก็เลยอยากเป็นนักร้องแต่หลังๆแบบว่าไม่ไหว
ครับ อืม
คนข้างๆที่นั่งแบบในห้องเรียนแม่งร้องเพราะกว่ากูเยอะเพราะกว่าผมเยอะก็เลย
เออ อืมไม่เอา
เลิกเป็นนักร้องดีกว่าไปเจอ
อืม
YouTube
อืม
เขาบอกฟรีใครก็เปิดได้
เออ
ก็เลยทำแม่งเลย
เออ
ก็ทำมาจนถึงวันนี้ครับผม
คลิปแรกจำได้ไหมคือคลิปอะไร
เกาหลีเต้นสายย่อ
เกาหลีเนี่ยเราทำด้วยอะไรที่พี่ดูทำด้วยกล้องธรรมดาหรือว่ากล้องถ่าย
ใช่ กล้องโซนี่เล็กๆเลยแล้วก็
ก็กล้องถ่ายเล็กๆธรรมดา
กล้องถ่ายเล็กๆแล้วก็มีขาตั้งกล้องก็ยืมพ่อมา
เออ
คอมก็เป็นคอมห่วยมากจำได้แบบตัดต่อดับ10
อืม
รอบ
เออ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 
ไม่ได้ save เชี่ยกูจะมาแต่ไม่ได้ save แล้วแบบดับดับดับแล้วแบบคลิปนั้นจำได้ตัดต่อที่หนึ่ง
เออ เออ
เกาหลีเต้นสายย่อเนี่ยคลิปไม่ถึง10 นาทีแต่ตัดต่อที่หนึ่งพอลงไปตอนกลางคืนตื่นมา
อืม
เฮ้ยมันก็ล้านวิวจริงนะดูในโทรศัพท์
ตกใจไหมตอนนี้
อ๋อแต่แม่งฝัน
แต่ไม่ฝัน
แต่แม่งฝันก็หลับอีก
เออ
ตื่นมาเอาแสนวิว
เออ
ฝันอีกรอบ
เออ
ฝันซ้อนฝันนะพี่เคยเป็นไหมตื่นมาอีกทีก็60
มันต้องสั่นเอิญ
วิวใช่ก็รู้สึกว่า
อ่าฮะ
ก็เศร้านะ
อืม
เศร้าเพราะว่าไปโรงเรียนคนเป็นเด็กๆก็บอกว่า ไอ้เกาหลีบ้า
เออเออเออ
แต่ก็ผมก็ทำเรื่อยๆนะ
อืม
คลิปต่อมาหลังจากนั้นผมก็ลงทุกอาทิตย์เลยไม่เคยหยุดก็เริ่มมีรายได้
อืม เออ
คิดว่าเท่าไหร่รายได้แรก
ประมาณสัก100 เหรียญ
โห 0.02 0.02 ดอลลาร์
0.02เท่าไหร่วะ
ประมาณ 25 สตางค์
นี่ แล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้าง
ก็งงกับตัวเองว่ากูต้องรู้สึกดีใจหรือรู้สึกเศร้าดีว่า
เออ เออเออ
0.02 ดอลลาร์
คือมันน้อยนะ
น้อยมากคือมัน25
เออเออ
สตางค์
อืม
ทั้งหมดที่ผมลงทุนมาเนี่ยก็เป็นหมื่นนะเอาเงินพ่อแม่ลงทุน
อืม ครับ
แล้วก็หลังๆก็รายได้เพิ่มเป็น7 บาท
เออ
6 เดือนผ่านมาเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยดีใจด้วย
เออ อืม
งานที่มึงทำมา6 เดือนเนี่ยตอนนี้มึงซื้อน้ำเปล่าได้ขวดหนึ่งแล้ว
เออมาแล้วมาแล้วความหวังมาแล้ว
ไม่ใช่น้ำมนเฟลออะไรอย่างนี้นะ
เออ
น้ำสิ่งธรรมดา
นี่
6 บาท 7 บาทโอ้โห
ครับ ตอนนั้นมีคนติดตามเท่าไหร่
ไม่ถึงพันครับผม
ไม่ถึงพัน
ประมาณ 400-500
แล้วอยู่ดีๆมันมาเป็น7-8 ล้านนี่ได้ยังไงใช้เวลากี่ปี
มาถึงทุกวันนี้ก็4 ปีกว่า 4 ปี
เออ
2-3 เดือนแล้วก็ คลิปแรกที่มาเนี่ยเป็นเกาหลีดูหนังผีไทยนั่งดูหนังผีผมไม่เคยดูหนังผีเลยนะ
เรื่องอะไรจำได้ไหม
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
โอ้ยอันนั้นหลอนมาก
ผมไม่เคยดูหนังผีไงแล้วผมดูเที่ยงคืนคนเดียวในห้องปิดไฟทั้งหมด
เออ อืม
ก็นั่งดูก็กรี๊ดไปก็กลัวแบบอ้าถ่ายเสร็จลงคนแชร์กันในเฟซเต็มเลย
เยอะไหม
เยอะเพราะว่าผมดู Facebook อยู่แล้วเห็นแบบมีคนแชร์อะไรกันเต็มเลยรอบตัวผมอ่ะมีคนเอาคลิปดูดมาลง
อืม แล้ว เออ
แล้วคนแชร์ 2-3 หมื่น
ช็อกไหม
ช็อกเพราะว่าผมมีความฝันว่าต้องมีคลิปหนึ่งในชีวิตที่แบบเป็นไวรัลอ่ะแบบเลื่อนแล้วเจอคลิปตัวเองอย่างเนี้ยตกใจ
เออ เออ เออ
2-3 หมื่นแชร์
เออ
ก็ทักไปหาเขาเลยบอกพี่ครับใส่ลิงก์ YouTube ให้หน่อย
เอ
ทุกคนจะได้ตามผมแต่เขาดีใจดีนะเขาก็ใส่ให้
อ เออ เออ
ก็อย่างจาก YouTube ก็1,000 sub 2,000 sub
อืม
เหมือนตอนนั้นไปถึง10,000 sub เลยนะ
อืม
โหแบบเร็วมากอะ
ดีใจนะ
ดีใจมาก
happy มากตอนนี้ก็เลยคนติดแล้ว
ตอนนี้ใช่ที่รู้สึกว่าติดก็คือช่วง100,000 sub แรก
อืม
อันนั้นคือดีใจแบบคือแบบดีใจมากอะดีใจจนไม่ต้องว้าวอะ
อืม <laughs>
แต่ก่อนช่วงมัธยมแบบ
กูชอบเกาหลี
ทุกวันอะทุกเย็น
เวลานี่ดูอะไรดูหนังอะไร
จริงๆอะผมมีสองแบบจินตนาการก็ได้แบบว่า
เออจินตนาการก็ได้แล้ว
จินตนาการเรื่องอดีตด้วยมีอะไรบ้างก็เลยรู้ว่าเป็นไอ้ก็จะเปิดดูครับผมเปิดดูปกติ
เออ เออ ส่วนมากมีดาราในดวงใจไหม
มี
ไม่มี
อิมิฟุกะดะ
ไอ้เหี้ย แค่
you know
ไอ้ตัวนี้
เนี่ยนี่เมียพี่ดูอยู่ปะเนี่ย
ดูได้ไม่เป็นไรดีใจไหมเดี๋ยวนี้มีคนประมาณเกือบ10 ล้านแล้วนะเท่าที่ดูเกือบ10 ล้านแล้วนะ
โอ้ไม่ถึง 7 ล้าน7 ล้าน
7 ล้านอีก3 ล้านก็นี่ก็ให้คนปั่นๆให้คนช่วยตัดต่อก็ตัดดีพี่เห็นอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ตัดโบ๊ะตัดบะนะเอา
ใช่
แล้วคอนเทนต์เนี่ยเราได้มาจากไหนคิดตลอดเวลาเลยพี่เห็นเยอะแยะมากมายเลยเนี่ย
ยอมรับก่อนว่าผมก็ดูหลายประเทศดูเกาหลีบ้างไทยบ้างฝรั่งบ้างเอาอะไรที่ไม่มีในไทยอ่ะมาทำดีกว่าใช่
อืม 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 เออ
คือการก๊อปปี้แหละครับผมทุกคน ไม่ใช่การก๊อปปี้แบบนั้นนะแต่เหมือนแบบว่าเราหาไอเดียมาเฉยๆแล้วก็มาดัดแปลงแบบว่าเป็นสไตล์เราอะไรอย่างเนี้ยก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งอีกไอเดียที่สองก็คืออะไรที่แบบอยู่ดีๆอยากทำอ่ะ
อืม อืม ครับ อืม
ผมอยากซื้ออันนี้
อืม
อยากซื้อรถอะไรอย่างเนี้ยก็เป็นคอนเทนต์ได้หรือว่าผมอยากซื้อหมาก็เป็นคอนเทนต์ได้อะไรอย่างเนี้ยก็เป็นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันก็เป็นแนว
ครับ ใช่ อืม อืม
vlog แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ เป็นกระแส
อืม
อะไรที่เป็นกระแสอะไรอย่างเนี้ย
โอ้โหมีความสุขมากนี่เปลี่ยนนั่งคุยเปลี่ยนที่นั่งคุยอันนี้เรื่องซีเรียสนี่เรื่องซีเรียสเปลี่ยนที่นั่งคุยเปลี่ยนที่นั่งคุย
เรื่องซีเรียสเรื่องซีเรียส
Tack มาแล้วจ้า ได้ข่าวว่าช่วงนี้ชอบรถมาก
ชอบมาก
ชอบซูเปอร์
ชอบมากชอบรถ
ทำไมถึงชอบทำไมถึงรถซูเปอร์
JDM ผมไม่ได้ชอบซูเปอร์นะแต่ ไอ้เหี้ยจิ้งจกตายเดี๋ยวกู
ไอ้ สัตว์อะไรอ่ะ
ไม่มีใครเก็บแล้ว คือผมชอบคันนั้นเพราะว่าผมเห็นแล้วแบบเชื่อมันใช่
เออ เออ
แม่งหลงรัก
เออ
คือผมไม่เคยรู้สึกว่าผมหลงรักในรถนะแต่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นคันนั้นแล้วแบบเชื่อหลงรักอะ
แต่รถคันนั้นสุดจริงเรียกว่าหนึ่งในเมืองไทยเลยนะ
สุดใช่ไหม ใช่มันเป็นหนึ่งในเมืองไทยจริงๆสำหรับในดวงใจผมอะ
เปลี่ยนยันน็อตอะ
ยันน็อตจริงๆใช่แต่เสียดายวันนี้ไม่อยู่วันนี้อูเนี่ย
อยู่อูด้วย
รอบหน้าต้องมา
ได้
ลองขับแล้วแหละ
แล้วเป็นคนชอบ drift ด้วยพี่เห็นฝึกการ drift พี่ติดตามตลอดเรากำลังฝึก
ชอบมาก
drift อยู่
มีเซเว่นด้วย RX7
ไฟไหม้ไปแล้ว
ไฟไหม้ไปแล้วไม่ได้ดูทุกคลิปเลยเหรอ ใช่
เห็นไหม
ไฟไหม้แล้วไฟไหม้เพราะว่าดิฟเนี่ยแหละแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ได้เรียนรู้ว่ามันก็เป็นกีฬาที่อันตรายแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็อยู่ได้เพราะว่าไม่มีใครบาดเจ็บวันนั้นอ่ะ
เออ ครับ เคยคิดไหมว่าคนอย่างเราเนี่ย
ครับ
จะซื้อซูเปอร์หรือ RX-7 ได้
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดเลยผมมานั่งอยู่กับพี่นี่ก็เหนือฝันแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
อ่ะพี่โอ้พี่ดาราเลยดาราฮอลลีวูดเนี่ย
โอ้ยเราเจอพี่ภูมิยัง
พี่ภูมิเหรอ
เออเจอยัง
เคยเจอ
อยากมีอะไรบอกพี่ภูมิไหมไอช่องเล็กๆช่องนั้นน่ะช่องเล็กๆ
พี่ภูมิเหรอ ก็มาดิครับพี่ภูมิอ่ะฮะพี่รถคุณแรงนักหรือไงกระทิงดำอ่ะ
เอาอย่างนี้พี่มีของฝากมาด้วยพี่ไม่ได้มาแบบธรรมดา
จริงเหรอ
จริงๆหลับตาก่อน
อัตตาโอ้ย
หลับตาก่อนโอ้ยบอกโอ้ย
อะไรวะเนี่ยกบปะเนี่ย
นี่โคตรเซอร์ไพรส์เลยนะนี่คือการให้ของแบบว่าในห้องครัวที่มีจิ้งจกตายอยู่ตรงนี้หลับตาก่อนหลับตา
อะไรน้ำมันรถเหรอพี่
หลับตาหลับตา
น้ำมันเบนซินเหรอ อะไรอ่ะ
เปิดตาได้
เฮ้ย
นี่
พี่ให้ผมเหรอ
ใช่เลยและคิดว่าอนาคตแกต้องขับคันนี้เว้ย
ไอ้35เหรอ
GTR
จริงเหรอ
GTR
ไม่ผมชอบ35นะ
นี่แล้วก็ที่สำคัญคือ collab กับเบฟด้วยดู
เฮ้ย
ไอ้หนู
พี่ให้จริงเหรอ
ให้จริงๆเพราะว่าพี่รู้ว่าเราเป็นคนชอบรถมาก
คือตอนเนี้ย
จะเอา GTR ใช่ไหม
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
นี่ไงเก่งอ่ะพี่มึงเก่งอ่ะ
ไม่พี่รู้ได้ไงอ่ะ
กูเก่งอ่ะเป็นพี่น้องกันเลยได้ป่ะ
พี่น้องได้ไหมไม่ พระเจ้าคุยกับพี่เหรอทำไมพี่รู้
ไม่ต่างคุยกันยาวมึงไหม
ไม่ทำไมพี่รู้อ่ะใครบอกพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ แท็กมาแล้วจ้า จนที่มันตื่น
ตื่นเต้นบ้าไม่เพราะว่าพูดสายคนบอกเสื้อ34 34 34ไม่ใช่สไตล์ผมว่ะ
ใช่
เสียดายแต่นี่แม่งแบบมันใช่อ่ะ
เออฮะ
มันใช่จริงๆอ่ะ
ใช่จริง
เย็ดแค่
แกะได้แกะมาได้แกะมาได้แกะมาได้
โอ้ย
นี่
เย็ดแค่
ดูนี่เห็นว่าชอบ้
โอ ยละเอียดจัด โอ้ยมีน้ำหนักนะเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยมันเป็นเหล็กเลยนะเนี่ยเฮ้ย
ดูรายละเอียดคือเนี่ยเขาจะเก็บ detail เห็นไหม
โอ้เชื่อดูล้อแม็กดิ
ปกติเนี่ยเคยมีคนมาหาแล้วเคยเอารถให้ไหม
ไม่เคยมีเลยพี่
จริงเหรอ
ไม่เคยมีเลย
ไอ้เหี้ยมันจะร้องไห้
ดูดิ เนี่ยดูบ้านผมเนี่ยมีอะไรเกี่ยวกับรถไหมมีแต่ผมซื้อมาเองเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้แต่เราไม่ชอบรถยุโรปเหรอ
ไม่ ตอนแรกชอบแต่หลังจากดิฟแล้วเจอรถ JDM เนี่ยเลิกชอบเลย
เอาแบบนี้ดีกว่า
แบบนี้ดีกว่ามันมีมูลค่าแล้วก็สุดท้ายรถสปอร์ตเนี่ยมันก็ตามช่วงเวลาเนาะเราสามารถซื้อได้ตลอดเวลา
ใช่
มันไม่ขาดตลาดอะไรอยู่แล้ว
มีแฟน
ใช่
ไปเจอกันที่ไหน
ผมอะตัวติดสาวๆก็เจอในไอจีอะไรอย่างเงี้ย
ลองมึงไม่ต้องเขินจีบสเปคก่อนสเปคผู้หญิงเป็นแบบไหน
อ่ะผมอะชอบสีดำแต่สเปคผู้หญิงต้องสีขาว
ถ้ารถต้องสีดำแต่ถ้าเป็นสเปคผู้หญิงต้องขาวขาว
ใช่ ต้องขาวขาวใช่ครับผมโอป้าโอป้าใช่ใช่ใช่
โอป้าโอป้าประมาณนั้น แล้วไปเจอคนนี้ที่ไหน
อ่ะเจอในจีน่ารักดีก็เลยแบบว่าก็ถ่ายคลิปด้วยกันถ่ายคลิปอะไรอย่างเนี้ยก็จีบจีบจีบอะไรอย่างนี้ใช่
ทำไมถึงชอบผู้หญิงคนนี้
เขาน่ารัก นั่นแหละแล้วก็อยู่ด้วยกันแล้วเข้าใจกันอะไรอย่างเนี้ยใช่เข้าใจซึ่งกันและกันไม่ต้องพูดเยอะอะไรอย่างนี้
อืม อืม ครับ
นั่นแหละก็เลยแบบว่าก็ดีสุด
แล้วตอนมีแฟนเนี่ยมีคนสาวๆไดเรกมาจีบไหม
ปกติผมก็ไม่ค่อยดู direct ของคนทักมาอยู่แล้วอะดูแบบนานๆทีอะไรอย่างเนี้ยใช่เพราะว่าดูแล้วคนชอบด่าผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ ทำไมวะ
มีแบบเด็กๆมาด่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันพี่ซิม
เออ
เล็กอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้
ครับ
อายุเท่าไหร่ลูก
อันนี้22ครับผม
22โหยังใช้ชีวิตอยู่เราจะทำ YouTube ต่อไปเรื่อยๆไหม
ทำด้วยแล้วก็ผมอะอยากมีหลายอาชีพ
อืม อืม
ใช่
บอกได้ไหมคลิปหน้าถ่ายอะไร
เร็วสุดก็น่าจะตามใจน้องสาว
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังทำคลิปอยู่ตอนนี้แล้วบางคนน่ะทำคลิปไปแต่คนดูน้อยทำคลิปไปแต่ยอดไลค์ไม่ถึงเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อย
นั่นแหละน้องๆอยากจะบอกว่าชีวิตนะครับทุกคนอย่าไปคิดอะไรเยอะนะทุกคนทำแม่งเลยนะทุกคนอยากปี้ก็ปี้อยากดูดก็ดูด ได้ต่อ ล้อเล่นนะอยากจิตใจเราสั่งอะไรทำแล้วก็ทำเลยนะถ้ามันไม่เดือดร้อนคนอื่นนะทุกคนแล้วก็สำคัญที่สุดถ้าเราท้อต้องจำไว้ว่าเราจะท้อตลอดชีวิตอยู่แล้วแต่เราก็แค่ผ่านไปเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ
อืม ครับ อืม
life go on
ครับผม
ผ่านไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวต้องสู้ไว้
วันนี้ขอบคุณมากแค่นี้แหละวันนี้ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ 감사합니다
กังธรรมดาอะไรก็ตามเดียว